ประนอมนี่เมื่อวานนี้นักข่าวไปถามท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ค่ะ
ท่านนายกบอกว่าสื่อรู้สาระแล้วหรือยังว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
อืม
ต้องพิสูจน์กันไปทำไมต้องไปตัดสินเขามันเป็นเรื่องในครอบครัวเขามีลูกกันกี่คนการบริหารธุรกิจในครอบครัวคิดตรงกันหรือไม่ถ้าไม่ตรงกันก็ไปขึ้นศาลหรือจะต้องให้ตัวท่านนายกตัดสินท่านว่าอย่างนั้นนะคะแล้วท่านก็บอกว่าจะให้ผมสั่งอะไรอีกจะน้ำพริกจะปลาทูจะอะไรอีกและก็บอกว่าผมทำแต่เรื่องเล็กทั้งๆที่เรื่องใหญ่ก็ทำปกติเรื่องเล็กๆท่านนายกบอกมิต้าเขาไม่ทำหรอก
ค่ะ อ่า
แต่อันนี้ทำหมดเล็กก็ทำใหญ่ก็ทำก็คงมันจะมาจากประโยค
สโลแกน
สโลแกนอันนี้เติมท่านนายกไปนะคะสโลแกนเล็กๆมิต้าไม่ใหญ่ๆมิต้าทำเนี่ยค่ะท่านนายกก็เลยบอกว่าปกติเล็กๆมิต้าไม่ทำหรอกแต่อันนี้เนี่ยทำหมดเล็กก็ทำใหญ่ก็ทำเพราะว่าเรื่องเล็กมันเป็นผลกระทบต่อประชาชนใหญ่ๆเรื่องโครงสร้างผมก็ทำทีนี้ในระหว่างนั้นเนี่ยท่านนายกขอดูรูปในโทรศัพท์มือถือนักข่าวใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่ส่งต่อกันในโลกออนไลน์นะคะ เป็นภาพของการล้อเลียนกระปุกน้ำพริกนรกพ่อประยุทธ์ ระบุสโลแกนด้วยนะคะท่านนายกดู
ค่ะ
ของแท้มีอะไรกันนักกันหนาปัดโทนะคะ เป็นคำพูดติดปากของท่าน
คือมีรูปท่านนายกอยู่บนฉลากด้วย
ก็มีรูปท่าน ใช่ค่ะนะคะ ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ฉันควรจะโกรธ ฉันขี้เกียจโกรธ มันไม่ผิด เพราะมันเขียนชื่อไม่ใช่ชื่อฉัน แต่เอารูปฉันไปแพร่ ผิดหรือเปล่า จะให้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปดู
อ้าวไปดูบรรยากาศในช่วงนี้กันนะคะ
ค่ะ
แล้วพี่แม่ประนอมรู้สาเหตุอะไรบ้างยังข้อเท็จจริงอ่ะมียัง อ่าก็ก็เป็นไปการพิสูจน์ไปที่เธอทำไมต้องไปตัดสินเขาเรื่องในครอบครัวเขานะ เขามีลูกกี่คนแล้ว แล้วการบริหารในครอบครัวเขาเขาคิดตรงกันไหม ไม่ตรงก็ไปขึ้นศาลเขาโน่น หรือผมตัดสิน น้ำพริกอีกปลาทูอีกอะไรอีก อะไรกัน ก็สั่งให้หมดอ่ะ แหมแล้วบอกว่าผมทำเรื่องเล็ก ทำแต่เรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ก็ทำ เห็นไหม ปกติเล็กๆมิต้าเขาไม่หรอก อันนี้ทำหมด เล็กก็ทำใหญ่ก็ทำ เพราะเล็กมันเป็นผลกระทบต่อประชาชนผมก็ต้องสั่งผมก็ต้องทำ ใหญ่ๆโครงสร้างผมก็ต้องทำเพราะว่าอะไรอ่ะ เห็นไหม ฉันควรจะโกรธฉันไม่เกลียดโกรธ มันไม่ผิดเพราะมันนำมันเขียนชื่อไม่ใช่ชื่อฉัน จะเอารูปจะไม่แพร่อาจจะผิดเปล่าไม่รู้ไอ้ไอ้ไก่อูไม่รู้ดิ
อืม
นี่เมื่อวานนี้นะคะนักข่าวก็ถามท่านนายกถึงประเด็นของแม่ประนอมด้วยค่ะก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งฝั่งของคุณแม่ประนอมแล้วก็ฝั่งลูกสาวคนโตด้วยก็คงจะมีความคืบหน้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ